สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับและของที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับคือเจ้าสิ่งนี้ครับขาตั้งมือถือขั้นเทพครับมันเทพยังไงครับเพราะว่ามันมีไฟด้วยครับ ว้าวจะเซลฟี่หรือ live สดรับรองหน้าขาวจั๊วะแน่นอน ฮ่าฮ่า Infinity ต้องยอมรับนะครับว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปไกลครับทุกวันนี้คนอยู่กับหน้าจอมากกว่าเจอหน้ากันจริงซะอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นการ live สดก็ตามหรือการประชุมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบทำผ่านมือถือทั้งหมดนะครับแล้วเพื่อนนึกภาพออกไหมครับว่าบางทีแบบเฮ้ยเรา live สดหรือแบบ zoom คุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วหน้าเราดำแบบต้องหาแสงขนาดไหนต้องเปิดแสงยังไงทำไมหน้ามันดำตลอดเวลาครับแต่ถ้าเพื่อนๆดูวิดีโอนี้จบเพื่อนๆจะลืมปัญหานั้นไปเด็ดขาดครับเพราะนี่ครับเขาคิดค้นมาให้แล้วครับเจ้าขาตั้งตัวนี้นะครับคือยี่ห้อ Blitzwolf รุ่น ที เอส หก ครับ นี่แน่นอนครับเหมือนเดิมครับ Blitzwolf มาในกล่องขาวขาวเขียวๆแบบนี้นะครับและแน่นอนได้มาจาก Banggood นั่นเองครับเว็บไซต์คู่บ้านคู่เรือนของผมนะครับเจ้าตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยกว่าบาทครับก็ถือว่าโอเคนะครับสมเหตุสมผลเนาะไม่เชื่อเดี๋ยวเราลองมาดูใกล้ๆกันนะครับว่ามันไม่ใช่ขาตั้งที่แบบเป็นพลาสติกง่อยๆธรรมดาครับถือว่าทำออกมาได้แข็งแรงมากๆนะครับรวมไปถึงตัวไฟตรงเนี้ยก็สามารถปรับเปลี่ยนสีแสงและอุณหภูมิความแรงได้ทั้งหมดเลยด้วยอ่าผมเลยมองว่าเจ็ดร้อยบาทเนี่ยคุ้มค่านะก็ไม่มีอะไรมากตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูสินค้าใกล้ๆดีกว่านะครับจะได้ประกอบการตัดสินใจซื้อของเพื่อนๆเนาะเผื่อเพื่อนๆกำลังมองหาขาตั้งที่มีไฟในตัวแบบนี้ผมก็คิดว่าเจ้าตัวเนี่ยน่าจะชนะใจเพื่อนๆได้ไม่ยากนะครับมาเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่าครับ อามาเรามาดูกันครับตรงนี้สิ่งแรกเลยที่ผมประทับใจก็คือความแข็งแรงของเขานะครับคือเนี่ยมึงเนี่ยมันเป็นเหล็กนะครับเนี่ยผมจะให้ฟังเสียงครับ เห็นไหมครับอันนี้มันคือเหล็กนะครับไม่ใช่พลาสติกนะยังไม่ได้แบบว่าปักแปกแปกก้องแกงก้องแกงกันนะครับแต่พอเบรกอย่างนี้แน่นอนก็ต้องแลกมากับน้ำหนักที่มากขึ้นนะครับก็ต้องเลือกเอานะครับถ้าอยากได้เบาก็ต้องซื้อพลาสติกอาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่แต่ถ้าอยากได้แข็งแรงทนทานก็จะเป็นแบบเหล็กแบบนี้นะครับแต่ก็น้ำหนักเพิ่มมากขึ้นอาจจะพกพาอาจจะทำให้ความพกพาสะดวกสบายน้อยลงนะครับแต่ถามว่าพกได้ไหมพกได้ไม่ได้หนักมากขนาดนั้นนะครับและอีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบก็คือความอิสระเสรีของเขานะครับอ่ะนี่ตัวนี้นะที่ขาตั้งมือถือตรงนี้นะครับเราสามารถปรับได้เต็มที่เลยครับนี่นะครับนี่เราจะปรับลงล่างวางกับพื้นอย่างนี้เลยเดี๋ยวจะยกขึ้นสูงปุ๊บก็ได้ยังไงก็ได้หมดเลยครับตรงนี้ก็ปรับได้อีกครับเห็นไหมอิสระเลยอ่ะบางทีเราอยากได้มุมแบบเฉียงกดลงอ่ะก็ถ่ายปุ๊บเราจะเอาขึ้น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 ได้หมดเลยครับอันนี้มันไม่ได้มีล็อกหรือว่ามีอะไรเลยนะครับตรงนี้อิสระเสรีเลยครับเราจะปรับขึ้นกี่องศาตามใจเราเลยครับแต่ว่ามันแน่นนะครับไม่ได้ว่าแบบว่าเฮ้ยยกขึ้นไปพอวางของแล้วร่วงลงมาอย่างนี้ไม่มีนะครับนี่ครับผมวางให้ดูเห็นไหม แข็งแรงครับถือว่าแข็งแรงครับเพราะตอนที่ยกขึ้นยกลงเนี้ยต้องฝืนด้วยเพราะมันหนักมากนะครับนี่แข็งแรงกิ้งกิ้งกิ้งนะครับแล้วก็จะปรับได้หมดเลยเต็มที่ป้าป้าป้าเห็นไหมครับอ่าส่วนตัวไฟด้านหลังครับก็ปรับได้อีกเช่นกันครับด้านหน้าปรับไปแล้วปุ๊บไฟด้านหลังนี่ครับจะอยู่เป็นสูงแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะเอาลงล่างปุ๊บนี่อีกชั้นหนึ่งก็ได้อ่านี่นี่จะเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับแค่ว่าบางทีเราวางมือถือตรงนี้แล้วไฟมันอยู่ใกล้เกินบางทีหน้าสว่างไปก็ถอยไปได้ครับแล้วแต่ปรับได้เต็มที่เลยครับตรงนี้ปรับใกล้ไกลปรับมุมองศาตรงนี้ได้แล้วแล้วก็องศาตรงนี้ก็ปรับได้อีกครับเห็นไหมอ่ บางทีไม่อยากเอาไฟเจาะหน้าตรงๆครับก็อาจจะเจาะขึ้นบนหรือเจาะไปข้างหลัง background หรืออะไรเงี้ยได้หมดครับนี่ตรงนี้หมุนได้รอบทิศทางเลยครับเห็นไหมอ่าจริงๆแค่สองเรื่องนี้ก็กินขาดแล้วนะครับความอิสระและความแข็งแรงนะครับเห็นไหมอย่างนี้อยู่ที่เราแล้วเราจะแบบปรับเปลี่ยนอะไรยังไงก็ได้นะครับที่สำคัญก็คือสามารถพับเก็บได้เล็กกระทัดรัดขั้นสูงสุดด้วยนะครับอ่านี่ครับเมื่อเราต้องการพับเก็บนะครับเฮ้ยเมื่อกี้ผมผมพับยังไงแล้วลืมนะมัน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 พับได้ครับเอ๊บอ่า น่าจะเป็นประมาณนี้หรือเปล่า จำไม่ได้อย่างนี้อ่าใช่ใช่ครับนี่เห็นไหมเห็นไหมครับพอพับเก็บแล้วมันก็จะเล็กแค่นี้เองครับคือจริงๆใช้เป็นไฟฉายเป็นอะไรก็ยังได้เลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวที่ให้แสงสว่างทั้งหมดอยู่แค่ตรงนี้ทั้งหมดเลยครับเนี่ยเราต่อเป็นอย่างนี้แล้วก็สามารถเปิดได้กดค้างไว้ข้างบนปุ๊บมันก็จะเปิดเห็นไหมเราสามารถใช้แทนไฟฉายก็ยังได้เลยเห็นไหมอ่า อ่ะไหนๆเรามาถึงตรงไฟตรงนี้แล้วเรามาดูความเฟี้ยวของไฟตรงนี้กันดีกว่าครับนี่ขั้นแรกให้ดูก่อนนะครับว่าอ่ะนี่ตรงนี้คือปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวานี่คือปรับความแรงของไฟทั้งสองสีนะครับอ่ะตรงนี้เพื่อนๆผมไม่แน่ใจนะในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะครับอ่าน่าจะพอมองเห็นนะครับถ้าเป็นอย่างนี้เลยคือแสงขาวแทบจะล้วนเลยขาวสว่างหน่อยนะครับแต่ถ้าเราปิดแสงสีขาวไปปุ๊บเปิดตัวนี้ เห็นไหมนี่เป็นแสงสีส้มอ่าฝั่งนี้ปรับแสงสีส้มฝั่งนี้ปรับแสงสีขาวครับแล้วก็ปรับความแรงความเบาอ่ะถ้าปรับแรงสุดสองอันก็จะเป็นประมาณนี้ผสมกันครับถ้าปิดสีขาวปุ๊บมันก็จะเห็นเป็นสีส้มเห็นไหมครับแล้วถ้าปิดสีส้มเปิดสีขาวอ่ามันก็จะเป็นไฟขาวประมาณนี้นะครับตรงนี้ต้องไว้กับมือได้เห็นได้ชัดอ่านี่นี่แสงขาวนะครับอ่าส่วนอย่างนี้เห็นไหมแสงสีส้มอ่าชัดเจนนะครับปรับไปตามใจชอบนะครับจะแรงจะเบาอะไรจะข้างหนึ่งแรงข้างหนึ่งเบาปรับตามที่ชอบเลยครับลองมองดูแบบไหนหน้าเตียงสวยก็ปรับได้เลยครับแล้วก็หลังจากนั้นด้านหลังตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวบอกแบตเตอรี่ที่เหลือครับเหมือนอย่างเงี้ยครับสว่างอยู่สี่ช่องแปลว่าแบตเตอรี่ยังเต็มอยู่ครับพอใช้ไปปุ๊บไฟไปค่อยๆลดทีละช่องทีละช่องทีละช่องนะครับถ้าไฟเหลือช่องเดียวก็ให้ชาร์จแบตได้นะครับการชาร์จก็เขามีสายชาร์จมาให้อยู่แล้วในกล่องนะครับนี่ชาร์จด้านข้างตรงนี้นะครับอ่านี่นะครับมันจะมีรูชาร์จแบตอยู่นะครับก็จะเป็นหัวชาร์จแบบรุ่นเก่าหน่อยหนึ่งครับ ยู เอส บี Type B นะครับก็มีปัญหาครับสายชาร์จตรงนี้เขาแถมมาให้อยู่แล้วนะครับแค่เราต้องหาหัวมาเสียบเพิ่มเติมเท่านั้นเองนะครับอ่านี่นะครับปิดจึ๊บพับเก็บนี่เล็กนิดเดียวครับใหญ่กว่าฝ่ามือนิดหน่อยเท่านั้นครับพกพาสะดวกจริงแหมไปเที่ยวได้อ่า สำหรับตัวผลิตภัณฑ์และการใช้งานก็มีเท่านี้ครับไม่มีอะไรมากครับทีนี้นะครับอยู่ที่ประสิทธิภาพของมันครับเดี๋ยวเรามาทดลองใช้กันดูดีกว่านะครับว่ารูปภาพและวิดีโอที่ได้มาจากขาตั้งขั้นเทพ Blitzwolf ที เอส หก ตัวนี้มันจะเป็นยังไงครับมันจะออกมาดูดีกว่าที่เราไม่ใช้เลยหรือเปล่านะครับแน่นอนแหละครับมันต้องดูดีกว่าอยู่แล้วครับเพราะมันมีแสงขึ้นมานะแต่ผมอยากเห็นคุณภาพของมันว่ามันออกมาได้ดีขนาดไหนนะครับก็ตั้งเป็นแบบไฟไกลหน่อยก็ได้ครับไฟใกล้เกินเดี๋ยวผมว่ามันจะสว่างมากไปนะแล้วก็สามารถวางมือถือด้านหน้านี้แล้วก็เปิดกล้องหน้าถ่ายได้เลยแค่นี้เลยง่ายๆนะครับแต่เหมือนถ้าวางแบบระดับอย่างนี้เห็นไหมครับคือไฟมันต่ำกว่ามือถือนิดนึงเดี๋ยวเวลาเปิดไฟปุ๊บมันจะติดเงาของมือถือได้ครับเราต้องยกขึ้นมานิดนึงอุ้ยอ่ะประมาณนี้ครับยกขึ้นมาประมาณนี้ก็ได้เห็นไหมครับถึงบอกอิสระมันฟรีมากเลยนะครับอ่ะยกขึ้นมาประมาณนี้นะครับจากนั้นก็หมุนให้ตรงหน้าอ่านี่นี่ครับสามารถเซตได้ตามใจนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูภาพที่ออกมากันครับอ๋อแต่ในขั้นแรกผมต้องปิดไฟของสตูดิโอผมก่อนนะครับเพราะในเป็นชีวิตปกติถ้าคนจะใช้เจ้าตัวเนี้ยเขาคงไม่ได้มีไฟสตูดิโอแบบผมใช่ไหมผมขอปิดตรงนี้ก่อนนะมันจะได้แบบว่าสมจริงนะครับ โอ้โหไฟสตูดิโอนี่ช่วยเยอะมากนะครับดูตรงนี้หน้านี่เห็นแต่เป็นเงาแสงลงจากข้างบนอย่างเดียวเลยครับอ่าอ่าทีนี้เรามาลองใช้กับมือถือตัวนี้ดูดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวขั้นแรกผมจะลองถ่ายแบบธรรมชาติดูเอาเป็นรูปจากกล้องมือถือตัวนี้แล้วแบบปิดทุกโหมดเลยนะครับเอาแบบว่าธรรมชาติสุดๆเลยนะครับเรามาดูกันครับรูปล่าสุดนี้ก็คือจะถ่ายตอนที่ปิดไฟตัวนี้ก่อนนะยังไม่เปิดไฟตัวนี้นะครับนี่ยังปิดอยู่นะครับมาดูกันนะครับว่าออกมาเป็นไงครับ อ่าแต่ได้รูปมาเป็นประมาณนี้ครับ ถามว่าเป็นยังไงคือจริงๆก็ไม่น่าเกลียดนะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าสมัยเนี้ยกล้องมันถือว่าโอเคนะเขาจะไม่ทำให้เราหน้ามืดแน่นอนนะครับแต่เมื่อสังเกตดูดีครับที่บริเวณหน้าจะเห็นเป็นเงาเยอะเห็นไหมครับคือแสงมันตกลงจากข้างบนไงตรงบริเวณใต้ตาบริเวณใต้แก้มตรงที่มันเป็นอยู่ใต้ต่างๆอ่ะมันก็จะเป็นเงาดำๆมืดๆนะครับเรามาดูกันครับว่าถ้าเปิดไฟจะเป็นยังไงนะครับอ่ามาเราก็เปิดไฟปุ๊บอ่าทีนี้แล้วก็เลือกอุณหภูมิสีให้แบบเหมาะสมอ่าจะเอาไฟขาวเยอะหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะส้มไปอะไรอย่างเงี้ยอู้นี่ดูจากกล้องนี้ก็แจ๋วแหววแล้วนะครับอ่ะเรามาดูรูปที่ได้จากการถ่ายจากมือถือนี่อีกทีละกันนะครับมาครับ อ่ะรูปเป็นอย่างนี้ครับนี่สังเกตไหมครับพอจะลบเงาต่างๆได้แล้วก็อุณหภูมิของภาพจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับเพราะมันมีแสงสีส้มเป็นบางส่วนเห็นไหมครับอ่ะมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับแต่ถามว่าดีขึ้นไหมผมว่าดีขึ้นมากนะตรงบริเวณหน้านี่สว่างขึ้นเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเพื่อนๆดูไม่ชัดเจนนะครับผมเปรียบเทียบหน้าทั้งสองภาพให้เห็นชัดๆเลยแล้วกันนะครับไอ้อ่าเป็นไงครับพอวางเทียบกันสองภาพแบบนี้มันตัดสินได้ชัดเจนมากเลยเนาะอ๋อ ทีนี้เราถ่ายเป็นวิดีโอบ้างดีกว่านะครับเรามาดูกันว่าภาพจากวิดีโอออกมาจะเป็นยังไงครับ อ่ะภาพที่ออกมาจากกล้องสดเป็นแบบนี้ครับ
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับนี่ครับนี่คือภาพจากการทดลองใช้ Blitzwolf ที เอส หก โดยที่ยังไม่ได้เปิดไฟนะครับนี่คือภาพสดๆเลย
คล้ายกับรูปเลยผมรู้สึกว่ามองหน้าตัวเองแล้วแบบดำๆคล้ำๆนะครับอ่ะมาที่ลองเปิดไฟดูดีกว่านะครับ หน้าใสสว่างชัดเจนครับอ่ะทีนี้มาลองดูอีกทีครับว่าถ้าเปิดไฟแล้วภาพจะออกมาเป็นยังไงนะครับ อ่ะมาดูครับวิดีโอที่เปิดไฟครับ
อ่าสวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับนี่คือการทดลองใช้ขาตั้งกล้องขั้นเทพครับ Blitzwolf ที เอส หก ครับดูว่ามันจะเฟี้ยวกว่าแบบปิดไฟหรือเปล่านะครับ
เฮ้ยติดตรงที่แบบลูกตามีไฟอยู่นี่แหละ เป็นไงครับความแตกต่างของการมีไฟและไม่มีไฟผมว่าชัดเจนมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอธรรมดาการ live สดหรือว่าจะประชุมผ่าน zoom อะไรผมว่ามันช่วยมากๆเลยนะครับมันทำให้คุณภาพของวิดีโอเราอะดีขึ้นในทุกรูปแบบเลยครับแต่ก็เหมือนเดิมครับปัญหาสำหรับคนใส่แว่นแบบผมนะครับก็คือถ้ามีไฟแบบนี้ครับถ้าเราอยู่มุมไม่ดีครับไฟมันจะมาบังตาเราพอดีครับคนที่มองจะรู้สึกแปลกๆจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตางเป็นอะไรวะอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครใส่แว่นแล้วใช้ไฟแบบนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับต้องหามุมที่มันไม่บังตามันจะมีมุมอยู่นะครับที่แบบถ้าเราเจาะตรงๆมันอาจจะเข้าตรงตาพอดีครับแล้วต้องแบบเพียงค่ะอะไรเงี้ยซึ่งคนที่ไม่เข้าใจก็อาจจะงงอีกว่าเฮ้ยทำไมมึงเก๊กจังวะทำไมไม่มองหน้าตรงๆต้องแบบ อะไรเงี้ยก็คือเออผมผมหลบไฟก็คือแบบเออผมหลบไฟนะครับตรงนี้มันก็สุดวิสัยจริงๆครับไม่รู้จะทำยังไงเหมือนอย่างตัวนี้ของผมนะครับไฟสตูผมอยู่ด้านข้างนี้ถ้าผมหันข้าง นี่เห็นไหมครับนี่ไฟบังตาเลยนะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับสำหรับคนใส่แว่นนะสิ่งที่ทำได้ก็คือต้องแบบนี้ครับต้องหามุมที่เยื้องไปมันจะได้ไม่สะท้อนลูกตาเราเข้ากล้องประมาณนั้นนะครับอ่ะนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลแหละก็คือความเฟี้ยวของ Blitzwolf ที เอส หก ขาตั้งกล้องขั้นเทพตัวนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับถ้าสนใจสั่งซื้อนะครับนี่ครับราคาประมาณเจ็ดร้อยบาทนะครับกดที่ลิงก์ใต้วิดีโอของผมแล้วซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญ Banggood มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายรวมไปถึงโค้ดส่วนลดด้วยนะครับสนใจข้อมูลทั้งหมดอยู่ใต้วิดีโอของผมนะครับนี่นะครับของสุดยอดที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับขอบคุณ Banggood อีกครั้งนะครับที่สนับสนุนของดีๆแบบนี้มาให้นะครับโอเคแล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับยังไงถ้าเพื่อนไม่อยากจะพลาดความเฟี้ยวเฟี้ยวความสนุกแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งข้างๆนะครับเจอกันครับขอไปเซลฟี่ให้หนำใจก่อนดีกว่าครับหน้าขาวสว่างสดใสไร้ริ้วรอยแล้วโอ้ยไปแล้วครับสวัสดีครับอ่ามาเลยสาม สอง หนึ่งอาเจ๊